สวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องโยมปากน้ำวันนี้ผมมีทริคเล็กๆน้อยๆมาฝากบอกเพื่อนๆอีกแล้วครับเกี่ยวกับการจูนรถนะครับ คันนี้นะครับ เป็นรถมาจากอุดรนะครับของพี่เล้งพี่เล้งได้ทำการซื้อ Fieldpack 3มาใส่นะครับแล้วใส่ไปแล้วเนี่ยอาการที่เป็นนะครับของพี่เขาเนี่ยก็คือเกียร์3เกียร์4เกียร์5เขาวิ่งช้าไม่ได้มันสะดุดมากๆก็ที่จริงอ่ะจะมาบอกเพื่อนๆว่าไม่จำเป็นต้องเสียเงินซื้อกล่องนะครับ เวลาเพื่อนใส่ท่อใส่กรองแล้วผมแนะนำถ้าอยู่ไม่ไกลมากหรือไม่อยากเสียตังค์หลายรอบเนี่ย ให้ขึ้นมาจูน dyno ดีกว่าครับเพราะเราเนี่ยแฟดกล่องเอาไม่ต้องใช้ ตัวกล่องจูนใดๆเพราะกล่องจูนมันไม่ได้ละเอียดนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูการแก้อาการของเจ้า Sportster คันนี้นะครับ Sportster 1,200ว่า แก้อาการแล้วจะดีขึ้นอย่างไรโดยที่การเอากล่อง Fieldpack 3ออกไปเลยนะครับแล้วเดี๋ยวแฟดกล่องกันตรงนี้ก็จะเป็นห้องประกอบเครื่องยนต์ใหม่นะครับติดแอร์เรียบร้อยนี่ ก็เตรียมทำการที่จะประกอบซูเปอร์เซย่าไว้ลงแข่ง ของ 99 Remap นะครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันงานวันคลอง 5นะครับว่าเจ้าตัวจริงของรถซูเปอร์เนี่ยเป็นอย่างไรนะครับก็เดี๋ยวตามไปดูการจูนรถกันดีกว่าไปครับ นี่ครับตัวนี้ก็จะมีกล่อง Fieldpack มานะครับ Fieldpack 3เดี๋ยวเราปลดออกกันไปเลย แล้วเดี๋ยวเราแฟดจูนด้วยกล่องของเรานะครับ ลูกค้าก็ไม่ต้องเสียเงินซื้อกล่องนะครับ 16,000 17,000เนี่ย ทำไมมันถึงสตาร์ทยาก
อาการแบบนี้มันเกิดจากเวลาแบบตั้งรอบต่ำๆมาพี่ตั้งรอบต่ำๆไปเดินเบาบ่อยๆอย่างเงี้ยครับ แบตมันไม่ชาร์จ คือถ้ารอบเดินเบาอ่ะมันไม่ถึงประมาณ1,000เนี่ยรอบไฟมันไม่ชาร์จ
เพราะอย่างนั้นเราจะควรที่จะเดินเบา
ประมาณ1,100
อันหนึ่ง
1,020อะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับ
เหมือนกับว่าทางที่ทางศูนย์เขาตั้งมา
ใช่ประมาณนั้นใช่ครับเพราะว่าอันเนี้ยคือน่าจะนานแล้วแหละครับแล้วก็ลูกค้าแบบจอดด้วยสตาร์ทเดินเบาไว้เฉยๆยังไงกลายเป็นว่ามันเดินเบาแค่900 800เงี้ย880เงี้ยครับ มันสตาร์ท
เพราะว่านี้เขาจูนกล่อง Fieldpack ก็สามารถตั้งเองได้ให้รอบมันต่ำใช่ไหม
ใช่ครับ
ที่อยากเดินหอบๆใช่ไหม
เนี่ยครับอันเนี้ยเดินหอบของจริงแล้วครับคือเดินจูงรถหอบอ่ะ
No!
หอบแน่นอนเลย
คือมันก็เท่ดีแต่ว่ามันก็ไม่ควรเพราะอย่างเงี้ยมันทำให้แบตมันพังไวครับ
ถ้าอยากเดินหอบก็ใส่แคมดีกว่า
ใช่ครับ
ชัวร์กว่านะ
ใช่ครับ
อย่างนี้ก็ทำให้รถเสียหาย
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องไป ชาร์จก่อนครับ
แล้วเรามาดูการปั่นรันแรกว่ามันสะดุดยังไงนะครับที่ลูกค้าเขาแจ้งมา นั่นแหละครับเดินเบามันอยู่แค่800กว่า900บางจังหวะก็800นะครับ ถ้าอย่างเงี้ยไฟมันจะไม่ชาร์จนะครับ สรุปคันนี้ก็จะสะดุดที่ประมาณ 1,500 รอบไปจนถึง 2,000 รอบนะครับ คือตอนนี้ต้องมีเสียงรบกวนหน่อยเนื่องจากว่าเราดับเครื่องไม่ได้นะครับพอดับเครื่องเดี๋ยวมันสตาร์ทไม่ติดเดี๋ยวไฟมันไม่ชาร์จอีก แล้วเดี๋ยวปรับจูนแก้ให้เจ้า Sportster 1,200คันนี้นะครับ จากสะดุดที่ 1,500 รอบถึง 2,000 รอบนะครับเดี๋ยวแก้ให้ครับ ตอนนี้ก็ได้ทำการจูนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแก้อาการเกียร์3เกียร์4เกียร์5ที่ว่ารอบต่ำๆขี่ในเมืองไม่ได้นะครับทำให้ smooth ตอนนี้เรียบร้อยทุกอย่างแล้วก็เดินเบาเนี่ยปรับตั้งไว้ที่ 1,000 รอบนะครับเรามาดูหลังการจูนนะครับ run แรกก่อนที่เราจะจูนเนี่ยจะได้แรงม้าที่ 68 แรงม้านะครับ หลังจากจูนแล้วเนี่ยเราจะได้ขึ้นมาเป็น 86 แรงม้า torque ก็ของเดิม 95 ขึ้นมาเป็น 113 torque นะครับ ก็ซึ่งเรียกว่าแรงขึ้นมาเลยทีเดียวนะครับก็เดี๋ยวเราส่งกลับให้พี่เล้งอุดรนะครับ กลับไปขี่อย่างมีความสุขนะครับ ยังไงถ้าสนใจจะจูนรถก็ติดต่อโทรมาที่เบอร์ 0823639369 นะครับ ยินดีดูแลให้ทุกคันนะครับ นี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ